ครับ
ที่ดินสาธารณะก็โดน
โดน โดนหมดเลย
ไม่มีที่ทำกินเลยเหรอคะ
ครับ
นายทุน
หากินไม่ได้เลยครับ
หากินไม่ได้เลย
หน่อไม้อะไรที่เขาบุกเบิกเขาก็ เสียหายหมด
เรียบร้อยเรียบร้อยยัง
ค่ะ ถ้าได้คืนมาจะดีใจไหมคะ
โอ้ถ้าคืนผมก็ดีใจครับชาวบ้านเลยครับ
ค่ะ
เอาคุณเขียนขับร้องให้แกดิ เออยังจะไปทำอันอื่นอีกดูอันแรกนี่ยังไม่เสร็จเลยนะทำให้มันเสร็จก่อน
ของ ของคุณพี่โดนไปเยอะไหมคะที่ดิน
ก็เยอะอยู่ค่ะ
อืม
เยอะ
นายทุนเอาไปเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
กี่ไร่
ที่สู้คดีกับบริษัทก็ประมาณ 60 กว่าไร่นะคะ
อืมค่ะแล้วชนะไหม
ไม่ค่ะ
ให้เขาตลอด
ค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็ยึดครอบครองแล้วตอนนี้ปลูกยางเต็มหมดแล้ว
สูญเสียที่ดินไปแล้วใช่ไหม
ค่ะสูญเสียไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า FIO ช่วยได้เป็นยังไงคะ
ก็ดีใจมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพยายามเต็มที่นะคะ
ค่ะ ขอให้ช่วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ